อ่าตอบให้อ่ะ
ต่อมาต่อไป
อ่ะมีแฟนแล้วเหรอคะแฟนหมอ
อันเนี้ย
มีรักใหม่
เนี่ยค่ะ
พี่มดอ่ะการบ้านคือผิดมากนะ เมื่อเช้าเจอพี่หนุ่มพี่หนุ่มบอกว่าแพทถามว่าพี่หนุ่มไม่คุยกับเพื่อนเหรอพี่หนุ่มบอกว่าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอตัวจะต้องถามแล้วว่าไปเอาข่าวมาจากไหนแล้วแล้วพี่หนุ่มบอกว่าตอนตอนที่พี่มดพูดไปอ่ะพี่หนุ่มก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยแกไปฮ่องกง แล้วในระหว่างนั้นน่ะก็เหมือนก็ฟีดมันก็เด้ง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 จนแบบเพื่อนสนิทแพทถึงขนาดถามว่า ตกลงกูใช่เพื่อนมึงปะวะ คือเหมือนแบบ เฮ้ยเราไม่รู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยมันมันไม่มีทางแล้วคือแบบ เรามานั่งนึกว่าเรา เราได้เจอหมอ ที่เป็นผู้ชายจริงๆตอนไหน
เดี๋ยว
เอาอันนี้พูดจริงๆคือ คือที่แพทเจอก็เป็นผู้หญิง นอกนั้นเราก็แบบ ไม่มีเค้าโครงว่าจะแบบมีความชอบน้องแต่อย่างใด เลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาแอบชอบไหมคะมีหมอแอบชอบ
ไม่มี
คือเราก็งงอยู่ว่ามันอยู่ๆมันเป็นข่าวได้ยังไง
อันนี้คือแบบน้องงงมากคือ ถ้าเรารู้สึกว่าอ่ะถ้าเป็นมันไกลใกล้ตัวอย่างเช่นอ่ะหรือว่าเจอกันในอีเวนต์เป็นนักธุรกิจหรือเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเออยังพอมีเขาแต่นี่มันกระโดดไปถึงการเป็นหมอเลยแล้วเราก็มานั่งคิดว่าเรา เรามีคุยกับใครที่เป็นหมอที่เป็นผู้ชายเปล่า คือเราก็มานั่งคำนวณแบบไม่มีเลย
คือก็ไม่มีตัวตนจริงๆไม่ใช่หมอประจำตัวเดซิ่ง
ไม่มีเลย ไม่หมอประจำตัวเลสซิ่ง ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวหมอก็ด่าน้องอีกเนี่ย ก็ไม่ใช่ น้องถึงแบบ ไม่ใช่
หมอยา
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 หมอเอ๊ะหรือจะเป็น
หมอคุณไง
หรือจะเป็นทองเอก ทองเอกก็ไม่น่าเอาน้องมา เพราะว่าของที่ทองเอกมีก็ดีอยู่แล้วว่า เลยก็แบบไม่น่าใช่
ได้มีการเคลียร์กับพี่มดดำว่าเอ้ยพี่แบบ
น้องรอเจอตัวเลยดีกว่า อันนี้พูดจริงๆคือเราไอ้เรื่องที่จะโทรหาเลยหรือไลน์หาเราว่ามันแบบ ไม่ไม่อะเราเรารอเจอแล้วเรารอคุยเลยดีกว่าว่าพี่มดเอาจริง ไปเอามาจากไหน
แสดงว่ามีเพื่อนๆเข้ามาถามเยอะว่ามัน
เพื่อนเนี่ยเขาก็เดากันไปต่างๆนานาเนาะเขาก็เดาว่าแบบหรือจะมีใครหรือคลินิกไหนหรืออะไรเขา เขาจะใช้ชื่อแกปะวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบพอมาตอบคำถามแล้วอาจจะต้องมีการโยงไป ถึงคลินิกเขาเปล่าอะไรเงี้ยแล้วบอกว่า มันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือพี่มดได้สารมาผิด
เคืองเขาไหมคะพี่แพท
ซึ่งแพทแบบคุยกับพี่หนุ่มวันนี้พี่หนุ่มบอกว่ามดรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริง เอาแต่ปกติแต่ปกติพี่มดอ่ะเขาจะต้องมีมูลก่อน อันเนี้ยแพทต้องต้องไปคุยกับเขาตัวตัวเลยว่าเขาไปเอามูลมาจากไหนเพราะปกติเขาจะเป๊ะการที่เขาจะหลุดอะไรออกมา เขาต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่เขารู้มา แต่อันเนี้ยน้องยืนยันนั่งยันแล้วก็นอนยันเลยว่าไม่มี คือถ้ามีอ่ะแพทบอกเลยนะว่าแพทอาจจะต้องพูดหรืออะไรเงี้ยเพราะ เรามีลูกอ่ะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันแบบ มีอะไรตรงนี้ขึ้นมามันไม่ใช่แค่ลูกแล้วมันก็จะเป็นฝั่งของคุณพ่อเขาด้วยที่เราก็ต้องอธิบายหรือแม้แต่ฝั่งของคุณพ่อเขาอ่ะถ้าเกิดเขาจะต้องมีขึ้นมาจริงๆอ่ะเขาก็ต้องบอกเรา
อย่างอย่างตัวพี่เบนเอง
อย่างพอข่าวนี้มันออกมาคนก็เลยตีความว่าแพทโสดแล้ว
ใช่บางคนแบบพอออกมาคนก็ตีความว่าหนึ่งคือคือโสดแน่นอนแล้วคืออันเนี้ยโสดแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราแยกกันอยู่ชัดเจนอยู่แล้วหมายถึงว่าเราเราแยกกันอยู่ชัดเจนคืออย่างที่บอกคือเราคงสถานะอย่างเดียวก็คือแพทเป็นแม่พี่เบนซ์เป็นพ่อ แล้วก็ส่วนไอ้เรื่องที่แบบอย่างหนึ่งเลยคือคนก็ไปตีความว่าที่แพทน่ะไม่กลับไปหาพี่เบนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะเรามีใหม่เรียบร้อยแล้วเราก็เลยเหมือนแบบไม่เอาพี่เบนซ์แล้วเป็นคนที่แบบ ไปกันเรื่อยเปื่อยเยอะแยะเลยซึ่ง พอสุดท้ายพอมันไม่ได้เป็นความจริงเลยอย่างเงี้ยมันมัน ถ้าถามคือก่อนหน้านี้มันแพทก็แอบกลัวในฝั่งของทางทางคุณพ่อทางพี่เบนซ์เหมือนกันว่าแบบ ทางบ้านเขาจะรู้สึกยังไงเพราะอย่างแรกคือเรามีลูกด้วยกัน
อย่างพี่เบนเองเขามาถามไหมคะ
มาถาม
ไม่ถาม
ว่าข่าว ไม่ถาม
แพทแพทแพทว่าที่พี่เบนซ์ไม่ถามเพราะเขารู้อยู่แล้วถ้าถ้าแพทมีจริงๆอะแพทก็ต้องคุยกับเขา เพราะด้วยความที่พอเรามีลูกด้วยกัน สิ่งหนึ่งคือเราก็ต้องเป็นห่วงลูกเราว่าเราจะต้องเคลียร์ให้มันชัดเจนว่าณตอนนี้ป๊าม้าเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไง แล้วต่อให้วันหนึ่งถ้าเกิดพี่เบนซ์มีแพทก็อยากให้พี่เบนซ์บอกแพทเพราะวันหนึ่งถ้าเกิดลูกไปอยู่กับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเกิดมันมันเจอคนอื่นที่ไม่ใช่เราหรือไม่ใช่แม่เราจะต้องมานั่งคุยกับลูกเราแล้วเพราะตอนนี้เขาก็รู้เรื่องแล้ว เขาก็รู้เยอะแล้วด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นส่วนสำคัญว่าถ้าเกิดจะมีจริงๆหรืออะไรเงี้ยแพทคงต้องต้องคุยแล้วก็ต้องแบบ ออกมาพูดอะไรอย่างนี้อยู่อยู่แล้ว
แพทขอโทษนะคะ คือตอนนี้สถานะกับพี่เบนชัดเจนว่าไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว
คือถ้าถามแพทอ่ะ ก็ระยะตลอดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ไม่เคยกลับมาอยู่ด้วยกันเลย
อ่า
แล้วก็สิ่งที่เราคุยกันก็จะเป็นเรื่องทั่วไป ไม่ได้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเรื่องของแบบ ความ ความเป็นสามีภรรยาอีกแล้วอะค่ะ
เรื่องจดทะเบียนยังไม่ได้จดทะเบียนกันใช่ไหม
อ่ะแพทถ้าอย่างนี้หลังจากนี้ไป
ไม่ได้จดทะเบียนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ถ้าหลังจากนี้ไปมีข่าวว่าเออพี่เบนซ์มีสาวใหม่หรือว่าเรามีแฟนใหม่ก็คือไม่ต้องแปลกใจ
แหม
ไม่ต้องแปลกใจใช่ค่ะ
สามารถทำได้
แพทให้โอกาสทุกคนรวมถึงพี่เบนด้วยคือ
อัปอัปเดตเบนซ์หน่อยค่ะตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่
ณตอนนี้ก็คือทำร้านเต็มตัวแล้วก็ มีเริ่มเกี่ยวกับเรื่องของแบบคือจริงๆอ่ะงานหลักๆพี่เบนก็คือดูแลร้านที่ขายทั้งอุปกรณ์อะไหล่แล้วก็มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะทั้งมือหนึ่งมือสองทุกอย่างแล้วก็ตัวหลักๆของพี่เบนเนี่ยก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Pirelli ด้วยยาง Pirelli แล้วก็รวมถึงแกก็จะมีถ่ายรูปพวกแบบเวลามีรูป พวกมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อต่างๆที่ออกตัวใหม่มา ทุกตัวเนี่ยมันก็จะมีนิตยสารต้องถ่ายรูปเช่นการแบนโค้งการยกล้อหรืออะไรเงี้ยบางทีก็เป็นพี่เบนซ์เป็นคนขี่รวมถึงมีงานแข่งหรือว่าการไปโปรโมทต่างๆก็ยังเป็นพี่เบนซ์อยู่
มีจับเข่าคุยกันไหมคะว่าเออเรา
เออแปลกเหมือนกันที่เราก็ เหมือนเราไม่ไม่ คือเหมือนเหมือน มันก็พูดยากจังเลยอะคือเหมือนวันนั้น พอเราพูดออกไปแล้วมันไม่ได้มี มันไม่มีบวกไม่มีลบเลยอะค่ะ เราก็เลยตีความได้ว่าโอเคมันมันคงต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้าถามระยะเวลาตอนนี้แพทว่ามันก็นานพอสมควรที่เราจะทำให้มันชัด มันก็ชัดเจนด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว คือ มันก็มันก็สักพักหนึ่งแล้วนะ แพทก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับตัวแพทเองด้วยเหมือนกัน ในระยะเวลาที่เรา ได้บอกกับทุกคนให้มันชัดเจนว่าโอเคตอนนี้เรา เหลือสถานะแค่ไหน หลังจากวันนั้นมาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปว่าแบบ ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้ หรืออยากจะทำอันนี้หรือไม่อยากทำอันนี้มันไม่มีเลย เราก็เลยตีความด้วยด้วยตัวของเราเองว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ
คือถ้าเหลือสถานะอย่างนี้การเลี้ยงสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกจะแบ่งกันยังไงอะ
คือณตอนนี้แพทก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ บอกแพทก็บอกพี่เบนซ์ตรงๆว่าแพทขอเป็นคนกำหนดละกัน เพราะว่าแพทก็ เลี้ยงมา ตลอดระยะเวลาหลายปี แล้วแพทเองก็มี plan งานที่มันค่อนข้างชัดเจนแพทก็เลยบอกพี่เบนซ์ว่าเออขอโทษจริงๆแต่ขอร้องให้ช่วยตาม plan แพทได้ไหม คือถ้าสมมติแพทสะดวกหรือแบบ เราสะดวกตรงกันพี่เบนซ์ก็มารับน้องไปได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอถึงเวลาก็มาส่งน้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแผนเนี้ยมันจะชัดเจนอีกทีนึงคือช่วงประมาณกันยาตอนที่น้องเข้าเรียน อันนั้นน่ะเราจะต้องมานั่งคุยกันจริงจังแล้วว่าเราจะรับส่งลูกเรากันยังไง
ในในเรื่องของค่าเลี้ยงดู
ค่าใช้จ่าย เออ
แชร์กันค่ะ
เออแชร์กัน
แชร์กันพี่เบนพี่เบนก็น่ารักอ่ะเขาก็แบบทุกเดือนแพทก็ไม่ได้ไม่ได้ตามอะนะคะ แต่แต่แพทมั่นใจว่าพี่เบนแบบ ให้น้องแน่นอน แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายโรงเรียนเนี่ย เรามีการคุยกันตั้งแต่แรกพี่เบนก็บอกว่าขอดูค่าใช้จ่ายแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกทีนึง
กับสิทธิ์การเลี้ยงลูกที่แบบพี่แพทอาจจะดูแลเป็นหลักพี่เบนเขาโอเคไหมคะเรื่องนี้
ยากจังเลยนะ เรื่องตรงเนี้ย แต่เราก็คิดว่าพี่เบนน่าจะเข้าใจว่า ว่าเราก็แบบ เราก็เต็มที่มาตลอดสองปีอ่ะใช่ป่ะคะแล้วอะไรหลาย ๆ อย่างแพทเชื่อว่าพี่เบนเขาแค่อาจจะอยากแค่แบบอยากเล่นกับลูกบ้าง อยากให้แบบมีเวลาอยู่กับลูกบ้าง สิ่งหนึ่งเลยก็คือพี่เบนเขาแค่อยากมีเวลากับลูก อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราทำงานเยอะมากแล้วเอาลูกไปทุกที่อย่างเงี้ย พี่เบนเขาก็รู้สึกแบบแบบ เออให้ให้เอาลูกมาอยู่กับเราได้ไหมแต่บางทีเรารู้สึกว่า แต่บางทีเราก็รู้สึกแบบเอาลูกมาเราก็สบายใจกว่า แต่เราก็ไม่ได้ห้ามว่าพี่เบนห้ามมาด้วย เราก็รู้สึกว่าพี่เบนมากับน้องได้ทุกงาน อยากให้มาอยากแบบ จริง ๆ ก็อยากให้มาแบบเล่นหรืออะไรด้วยกันอย่างวันเกิดลูกอย่างเงี้ย เราก็ดีใจที่พี่เบนถามว่าเราจะฉลองหรือเลี้ยงกันยังไง แล้วก็ดีใจที่พี่เบนมาหาเราที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ในเรื่อง ในเรื่องความรักของแพทน่ะนอกจากเลสซิ่งแล้วเรามองความรัก
เออเปิด
ณตอนนี้แพทไม่ไม่มีมองใครหรือไม่ได้คิดเรื่องความรักในเชิงของชู้สาวหรือแบบว่าแฟนหรืออะไรเลย ตอนนี้แพทรักงานแล้วก็รักลูก อันนี้ไม่ได้ตอบแบบตอบดารานะ แต่ตอบจริงๆ เพราะว่าไม่ใช่แค่พี่ๆถาม คนใกล้ตัวเองจริง ๆ เพื่อนเองก็ถามเขาก็มีคำถามอย่างนี้มาตลอดว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เรามีแบบเรามีแบบอยากมีใครไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อนๆก็เห็นกันอยู่แล้วว่าสถานะมันมันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าเราไม่คิดเลย คือถ้าถ้าเรายังเราคุยกับพี่เบนซ์สมมติถ้าเราคุยกันแล้วหรือว่าแบบมันมันได้แค่นี้จริง ๆ เราก็ยังไม่มองใครอยู่ดี เพราะจุดตอนเนี้ยแพทให้ลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะจนไม่มีเวลา
แพทค่ะเรียกว่าตอนนี้
ความรู้สึกลูกด้วยไหมคะ ถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาแชร์ความรักไป
เนี่ยอย่างหนึ่งคือเราก็ยังรู้สึกว่าจะมีใครรักลูกเราเท่าเท่าเราแล้วก็เท่าพ่อเขาไหมเราก็ยังยังไม่ได้เราก็ยังมองไม่ออกว่าจะมีใครรักลูกเราได้ได้เท่าเรากับพี่เบนซ์ไหมเราก็เลยยังไม่ไม่คิดที่จะมองใครหรืออะไรด้วย
แพทค่ะถ้าจะสรุปว่าคือตอนนี้สิ้นสุดทางความชีวิตคู่แล้วได้ไหมคะ
แพทก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ณตอนเนี้ยแพทกับพี่เบนซ์ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาตั้งแต่วันที่เขาออกมาจนถึงวันเนี้ยเราไม่เคยใช้ชีวิตคู่กันเลยอะนานแล้ว
ก็บอก
สิ่งที่เราทำก็แชร์เรื่องของคุณพ่อคุณแม่มากกว่า
พี่แพทจริง ๆ แล้วเราเตรียมคำตอบไว้ให้น้องเลสซิ่งในอนาคตครับ
ยากอีกแล้วอ่ะคำถามแพทคิดทุกวันเลยว่าเราจะเราจะพูดกับเขายังไง เพราะเรารู้ว่าเขาไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยคนจะต้องถามเขาแน่เลย แน่ๆเลยอ่ะเราเราเราไอ้เรื่องปิดลูกเราเราไม่ปิดอยู่แล้ว แต่เราจะเราจะต้องพูดกับลูกยังไง นี่ก็ยังเป็น
ประเด็น
สิ่งหนึ่งที่เรายังคิดทุกวัน นั่งพูดกับตัวเองทุกวันว่าเราจะพูดกับลูกแบบนี้ไหมหรือเราจะพูดพร้อมพ่อ หรือเราจะหรือจะทำยังไงดีมันยากมากจริงๆกับ เราเข้าใจทุกคนเลยที่บางทีพอมีลูกแล้วเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แล้วเราต้องหาคำตอบให้กับลูก
ลองลองปรึกษาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนอื่นบ้างยังฮะ
ซึ่งเราเราเราจริง ๆ เรารู้สึกว่าถึงเวลาวันหนึ่งเราก็ต้องพูด คนที่แพทปรึกษาก็ไม่ได้ไกลตัวแพทเท่าไหร่เจอกันทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งเออก็แนะนำเหมือนแบบ มันเวใครเวมันนะคะมันมันขึ้นอยู่กับเราสถานการณ์มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย